ครับสวัสดีครับพี่ต่อครับ ครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านในกลุ่มชมรมศิษย์หลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับผมนายทองนะครับลูกศิษย์วัดพญาติลูกศิษย์ท่านอาจารย์เบือกวัดพญาตินะครับแล้วก็ลูกศิษย์พระครูวิชาธรรมโชติวันนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นเกียรตินะครับที่พี่ต่อได้มาเยี่ยมถึงกรุงเทพที่บ้านก็ได้มีความภูมิใจและก็
สวัสดีครับ
สิ่งที่อยากจะ บอกเล่าเกี่ยวกับความประทับใจในพระเดชพระคุณหลวงปู่ย้อยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในส่วนของลายมืออักขระเลขยันต์ของท่านมาก หลังจากที่ได้มาเป็นสมาชิกของชมรมแล้วก็ได้ศึกษาจากหนังสือเล่มแดงของที่พี่ต่อมีนะครับก็ทำให้ผมได้ทราบว่ากว่าท่านจะได้ตะกรุดหนึ่งดอกอักขระเลขยันต์หนึ่งแผ่นเนี่ยใช้ความวิริยะอุตสาหะ นะครับค่อนข้างที่จะแบบคือมาถ้าเป็นคนปัจจุบันถ้าผมเป็นคนอย่างผมยังเป็นคนอย่างผมเขียนเนี่ยคือยากที่จะทำให้สำเร็จขึ้นได้ นะครับตะกรุดยันแต่ละดอกเนี่ยมีความสำคัญนะครับทั้งในเรื่องของไสยศาสตร์พุทธคมก็ดี ประวัติตำนานก็ดีนะครับมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกอะไรได้หลายหลายอย่าง นะครับความมานะอุตสาหะความภาคเพียรพยายามก็จะได้แต่ละดอกเนี่ยจึงเป็นจุดที่ทำให้ผมเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ย้อยในส่วนของเรื่องการเขียนยันอักขระเลขยันในการจารตะกรุดครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมศรัทธามากเรื่องลายมือของท่านแล้วก็การลงยันเป็นที่สุดครับ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ทองรู้จักหลวงพ่อย้อยยังไงครับ
สมัยก่อนผมไปบวชอยู่ที่วัดชุมพลนิกายรามแล้วก็ได้ไปพักอยู่ที่สำนักสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปากเพียวที่ตรงสนามไดกอล์ฟที่สระบุรีครับ คราวนี้ก็ได้ยินคนรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆเขาพูดถึงตะกรุดหลวงปู่ย้อยแต่คือยังไม่ได้สนใจอะไรมาจนมา ถึงปัจจุบันประมาณสักช่วงปี 60 ก็ได้มีพี่ๆในกลุ่มนะครับก็รู้จักกันก็เลยลองพาเดินเข้ากลุ่มแล้วก็เลยได้ศึกษาประวัติหลวงปู่ย้อยจากที่พี่ต่ออัดคลิปวิดีโอต่างๆนะครับแล้วก็ดูจากตะกรุดลายมือท่านคือสะดุดใจตั้งแต่ตะกรุดลายมือท่านแล้วก็บางท่านเอาตะกรุดมาถามผมก็เลย ขออนุญาตครูบาอาจารย์จุดธูปบอกกล่าวหลวงปู่ย้อยนึกถึงท่านว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้กราบไปฝากกับตัวเป็นศิษย์ขอให้ผมได้อ่านอักขระเลขยันต์ของหลวงปู่ออกถ้าผมมีบุญพอก็ดังนั้นก็เลยได้อ่านอักขระเลขยันต์ท่านมาได้เรื่อย
แล้วก็อ่านถอดท่านได้หมดเลย
ๆครับผมก็ยังงงอยู่ปัจจุบันนี้ผม
ก็ถือว่าท่านให้อะเนาะ
ครับผมก็เลยได้ไปกราบหลวงปู่ท่านครั้งหนึ่งแล้วก็ได้นำจดแต่ตำราตะกรุดต่างๆที่พี่ๆในกลุ่มเอามาให้ถอดก็เลยไปไหว้ท่านครั้งหนึ่งที่วัด
อืม
ไปไหว้แล้วก็ประทับใจมากครับวัดร่มเย็นแล้วก็สัมผัสได้ถึงพลังเมตตาของท่านมาก
ครับที่อาจารย์ทองพูดให้ผมฟังเสมอๆว่าท่านเก่งเรื่องยันเนี่ย
ครับครับ
ยังไงอธิบายหน่อยสิครับว่าท่านเป็นเลิศเรื่องยันหรือเอตคทะอะไรอะไรเงี้ย ประมาณไหน
ท่าน ผมว่าใน ยุคในสมัยเดียวกันเมื่อเทียบกับสมัยหลวงที่หลวงปู่ยอดท่านลงตะกรุดเนี่ย
ครับ
คือพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆท่านมักจะใช้กลวิธีในการเดินม้าหมากรุก
ครับ
แต่คราวนี้ผมไปเอะใจคือตอนที่ว่าหลวงปู่จะมีตะกรุดมหาจักรพรรดิเดินถอยหลังเดินม้าหมากรุกแต่เป็นการเดินม้าเวียนซ้ายเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเพราะว่าปกติในช่วงชีวิตผม3จะ40แล้วเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์นั้นใดเดินม้าหมากรุกเวียนซ้าย
อื
ซึ่ง
ม
มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจและอีกอย่างพอยิ่งมาเจอตะกรุด พระคาถาชินบัญชร จำนวน503คาถา500ช่อง แล้วก็ตะกรุดยิ่งยันอิติปิโสรัตมาลาเขียนเต็มพระสูตรอีก ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงหลวงปู่ยอดถึงเป็นเกจิอันดับหนึ่งในส่วนของเรื่องการลงตะกรุด สำหรับทางสระบุรี
ครับสิ่ง
ผมเลยแบบเชื่อเลย
ที่ไม่เคยเห็น
ได้
บางดอกบางชิ้นผมก็เพิ่งเคยเห็น
ในตำรายันผมพูดได้เลยว่าผมแทบไม่เคยเห็นเลยยันบางอย่างที่พี่ต่อมาให้ชมผมไม่เคยเห็นเลย
<laughs> ครับ อืม
เลยแบบเอ้ยผมเชื่อเลยผมศรัทธาจริงๆว่าท่านเป็นเลิศเป็นเอตตะคะในเรื่องการลงเลขลงยันเนี่ย
ชำนาญ
จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเชื้อสายของวัดประดู่ที่แยกออกไปจากการศึกษาจากวัดประดู่ทองธรรมก็ดีวัดกษัตริย์ตาก็ดี
อืม ครับ
อาจจะเป็นรุ่นน้องของหลวงปู่เทียมแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับหลวงพ่ออันวัดพญาโดยซ้ำเพราะว่า เหรียญปี2011นะตามตำนานก็ท่านหลวงพ่ออันก็ไปเสกด้วย หลวงปู่เทียมก็ไปผมว่าน่าจะเป็นรุ่นน้องเลยซ้ำครับ
อืม ครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องตะกรุดอย่างที่มาแบแบอย่างเงี้ยนะฮะ อาจารย์ทองมีความคิดเห็นยังไงที่เราไปเปิดของท่าน ดูอะไรอย่างเงี้ย
ผมส่วนตัวผม มีความคิดเห็นส่วนตัวคือ ถ้าเป็นตะกรุดที่มีการซื้อหากันมูลค่าค่อนข้างจะสูงเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ทำการคลี่ออกเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่อาจจะทำให้เคลือบแหน่งแข้งใจคือตะกรุดนั้นเก๊หรือเปล่าและตะกรุดหลวงพ่ออาจารย์หรืออาจารย์หรือไม่ใครเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการทำได้ทั้งหมดรวมโดยเฉพาะบางอย่างบางอย่างจะมีการเขียนปลอมเกิดขึ้น
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดถ้าเป็นมุมมองของผมก็คือถ้าจำเป็นที่ต้องมีการขี้ก็ ควรที่จะจุดธูปบอกกล่าวหลวงปู่หรือไปขอขมาท่านซะก่อนแล้วก็ทำการคลี่แล้วก็ทำการตรวจเช็คดูอีกทีเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าการม้วนหรือการคลี่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ตะกรุดเสื่อมหรือพุทธคุณเสื่อมไหมผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าหลวงปู่ท่านเสกสำเร็จแล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นแผ่น
อ่า
ลงเลขลงยันเป็นแผ่นสำเร็จแล้วจนทำให้ผู้เหล่านั้น
จนตัวสุดท้ายอะนะฮะที่ท่านลง
ใช่ครับอันนั้นคือ ท่านเสกเสร็จแล้ว
ท่านคือพูดง่ายๆท่านบริกรรมคาถาตั้งแต่อันดับหนึ่งเลย ของคาถาขอมที่ลง
ครับใช่ครับอาจจะเป็น
บริกรรมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบสุดท้าย
ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือบริบูรณ์ละ
อันนั้นคือบริบูรณ์แล้ววันนั้นจะเสกอีกแล้วส่วนการม้วนเนี่ยอาจจะเป็นแค่สัก5-10%แค่นั้นเอง
ครับ
คือเพื่อที่ให้ง่ายต่อการพกพา
ไอ้อย่างตะกรุดอย่างเงี้ยสมมุติว่า50,000หรือ100,000
นี่ <laughs> ครับ
ถ้าไม่ดู
<laughs> เป็นผมผมก็ไม่ยอมจ่ายถ้าผมไม่ขี้ดูใช่ใช่
เห็นเนื้ออาจารย์ทองมีประสบการณ์ยังไงฮะ
ครับผมมี คือไปท่าพระจันทร์ตอนนั้นก็อยากจะไปดูตะกรุดเครื่องรางของขลังเก่าๆปรากฏว่าไปซื้อมา3ดอกครับเป็นตะกรุดงานถักเข็มแบบโบราณ คราวนี้3ดอกเนี่ยผมก็สงสัยทำไมส่องมาในรูมันไม่มีรอยจานหรือแบบรอยจานก็ไม่ค่อยชัด
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะตัดเชือกทิ้งทั้งหมดแล้วก็คลี่ดู
อ่า
ครับ3ดอกนะครับดอกแรกแต่ผมเป็นอุทาหรณ์ของผมแล้วกันก็หลายบาทอยู่3ดอกนี่นะครับก็ไม่
ครับ <laughs> กี่บาทนะประมาณ
ก็เกือบพันหลักพันนะครับ
โอ้โหก็เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
จริงๆผมตัดสินใจซื้อเลยเพราะดูเรื่องรักเก่าเชือกเก่าการถักเก่าปิดทองเก่า
ครับ
ดอกแรกที่มานี่ไม่มีอะไรเขียนในแผ่นเลย
ไม่เขียนเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
ตารางตะเริงอะไรไม่มีเลย
ไม่มี อักขระทั้งตัวให้ผมไม่ได้ห้อยพุทธคุณไม่มีเลย
อันนั้นจบไปไม่เขียน
อันนี้ ดอกที่2อันนี้ประดานโทษภาษาอาจจะไม่ค่อยอาจจะหยาบคายหน่อย
ครับ
อ่านทำไมไอ้หน้าโง่ โอ้ปวดใจเลยครับนี่บอกโอ้โหมึงจะเขียนขอบตัวให้กูไหม
<laughs> เออทำให้เสียดายตังค์เลย
โอ้โหเสียดายตังค์ครับอันนี้คือเป็นจุดข้อที่2ที่ว่าจะทำไมจะต้องขี้
อันนี้ดอกที่สอง
ด
ออกดอกที่สาม
อกที่3โอ้โหอ่านทำไมไอ้ควาย
โอ้โหหนักไปใหญ่เลย
อันนี้เชื่อผมเลยครับว่าถ้าการขี้ตะกรุดถามว่าเสื่อมไหม มันอยู่ที่การที่เราจะมีเจตนาไปทางด้านไหน
เราไม่ได้ลบหลู่ท่าน
ไม่รู้ท่านเราต้องการที่จะเอามาบูชา
อ่า
ครับเราก็ต้องจุดธูปบอกกล่าวท่านตามธรรมเนียมมีอย่างทำอย่างผมก็ได้มีพานครูดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ขออนุญาตท่านจุดธูปบอกหรือจะไปที่วัดอมวันก็ได้แล้วก็พอจุดธูปบอกกล่าวท่านเสร็จแล้วปุ๊บก็ถึงจะทำการขี้
ครับ ครับ
อันนี้ ไม่ถือว่าผิดในปัจจุบันนะครับเพราะว่าถือว่าไม่ได้ท่านเราไม่ได้ลบหลู่ท่านเราไม่ได้ขี้มาเพื่อที่จะลอกยันท่านมาอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นอาจารย์ทองบอกว่าเนื้อดินอธิบายนิดนึงว่าพระอะไรนะเนื้อเกี่ยวกับเนื้อดินจะเป็นยังไงอะไรยังไง
พระนดิน ตามหลักของพุทธคมไสยเวทในโบราณเนี่ยก็คือพระเครื่องที่ถ้าเกิดเป็นพระกูหรือพระเนื้อดินเนี่ยจะมีองค์ประกอบของธาตุที่ครบถ้วนทั้ง4ธาตุคือดินน้ำลมไฟดินก็คือธาตุดินดินก็คือพระแม่ธรณีนะครับน้ำก็คือดินเนี่ยก่อนที่จะเรามาปั๊มเป็นรูปเป็นองค์พระเนี่ยเราต้องมาทำการขุดดินจากท่าน้ำหน้าวัดก็ดีดินขุยปูหรือดินต่างๆก็ดีที่มีส่วนผสมที่อาจจะต้องมีน้ำในการนวดหรือดินนั้นจะถูกหมักอยู่ในน้ำก็แล้วแต่
ครับ
มันก็จะมีน้ำอยู่ในดินนี้อยู่แล้ว2 เมื่อทำการปั๊มหรือกดแม่พิมพ์ออกมาก็ต้องผึ่งลม
อืม
แล้วก็เสกคาถาด้วยการภาวนาคาถาไม่ว่าจะเป็นคาบลมก็ดีแล้วก็จะเป็นการผ่านในธาตุลมธาตุไฟคือเอาไปเผาให้สุก
อืม ครับ ครับ
คราวนี้เมื่อผ่านธาตุครบทั้ง4แล้วเนี่ยเวลาคนที่ห้อยพระเนื้อดินแล้วมักจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขจะทำให้เกิดความคือตั้งแต่ผมห้อยพระเนื้อดินมาไม่ว่าจะเป็นของพระหลวงปู่ก็ดีหรือของพระกู่ก็ดีเนี่ย เวลาห้อยแล้วมันสบายใจ มันเย็นมันสามารถเข้าได้กับคนทุกวันแล้วผมก็แนะนำให้
อืม
น้องคนอื่นเนี่ยลองห้อยพระเนื้อดินดูปรากฏว่าเป็นเหมือนกันห้อยแล้วเย็นคือแบบมันไม่มีอะไรกังวลใจ ผมเคยห้อยเหรียญของ หลวงปู่ครูบาอาจารย์แบบคือสาย เมตตาก็ดีสายเหนียวก็ดีคือถ้าเกิดสายเหนียวเนี่ยเราจะห้อยแล้วมันจะแบบ มันเจอใครอยากจะแบบหาเรื่องหาราว <laughs> อยากจะต่อยหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้อาจารย์ทองบอกว่า
เป็นอย่างนั้น
เนื้อดินยังไงนะฮะ
มีความบริบูรณ์ของ
มีความ
ครบของ
ขลัง
ครับครบของธาตุทั้งสี่
ครับ
ธาตุทั้งสี่แล้วก็อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านเสกลงไปท่านก็คือว่ายังไงมันหลักของพุทธคมจะมีการหนุนด้วยธาตุดินน้ำลมไฟอยู่แล้ว
อืม อื
เมื่อหนุนคาถาด้วยดินน้ำลมไฟหนุนธาตุต่างๆทำธาตุได้แล้วพระที่ปลุกเสกออกมาจึงมีความขลังเพราะว่ามันมีธาตุทั้งสี่อยู่ในพระอยู่แล้ว
ม อ๋อเพราะฉะนั้นพระเนื้อดินของหลวงปู่ย้อยนี่ก็
ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ก็ผมว่าไม่น้อยหน้ากว่าพระ จะเป็นคนที่เป็นโลหะ ใช้ได้ดีเลยแหละใช้ได้ดีเนี่ยของดีราคาถูกเพราะว่าดินน้ำลมไฟครบอยู่ในองค์พระบริบูรณ์และยิ่งพระ
เออ ครับ อืม
ที่ทำหรือบรรลุกสิณสี่หรือดินน้ำลมไฟท่านชำนาญธาตุแล้วเนี่ยท่านประจุเข้าไปมันก็เหมือนคล้ายๆว่า เทน้ำลงแก้วง่ายๆโดยที่ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
อื
อันนี้ครับเนี่ยนางห้อยผมแนะนำเลย
ม จะมีสองพิมพ์นะฮะ
อ๋อนี่
ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาจารย์ทองไว้เลยดีกว่า
ครับ โอ้ครับสาธุครับ ผมแนะนำเลยครับถ้าเกิดเนี่ยห้อยพระเหรียญผมแนะนำห้อยพระเนื้อดินดีกว่า
<laughs>
เนื้อดินห้อยแล้วจะเย็น ยิ่งคนที่ถูกโฉลกอย่างพวกอย่างผมเนี่ยวันอาทิตย์นะครับห้อยพระเนื้อดินเนี่ยจะดี นะครับห้อยแล้วจะเย็นแล้วมันจะไม่มีอะไรกังวลใจ
แล้วเป็นรุ่นเดียวที่ หลวงปู่ ได้ถ่ายรูปแล้วก็เห็นยืนยัน
อ๋อ
ในรูปเลยนะฮะ
ครับแล้วอีกอย่างธาตุดินเนี่ยเวลาโดนน้ำมนต์หรือเอาไปแช่น้ำพระพุทธมนต์เอาไปดื่มกินเวลาเกิดคับขันอย่างเช่นป่วยหรือเกิดโรคภัยเจ็บได้ครับเนื้อดินแช่ไม่ละลาย
อ๋อได้เหรอ อ
ไม่เหมือนเนื้อผงคืรับถ้าเนื้อผง
ม
หลวงลุงผมก็แช่เสร็จปุ๊บเอาชามมาไปพาไปไหนหมด
เสียหมด
<laughs> ละลายหมดแล้ว
<laughs> อ๋อไปแช่น้ำมนต์แล้วก็
แช่น้ำมนต์ได้ครับเนี่ยนี่คือวัตถุประสงค์ทำพิธีได้อย่างพวกอย่างผมเนี่ยมีการสักยันต์มีอะไรเงี้ย
ทำพิธี อืม
อาราธนาแช่ได้เลย ไม่ต้องแช่เป็นวันๆแล้วครับแค่
อืมอืมอืม
จุดธูปบอกหลวงปู่ตั้งเทียนหยดเทียนไว้ให้ท่านอาราธนาท่านแล้วทำน้ำมนต์ให้ได้พุทธคุณเหมือนกับท่านมาทำให้เลยเพราะว่าท่านถ่ายพลังจิตของท่านไปแล้ว
อื ม นอกจากตะกรุดแล้วเพิ่งมีความรู้ว่าเนื้อดินก็แช่ได้
แต่ดินแช่ได้ครับเพราะยิ่งดินเผายิ่งแล้วเลยไม่เป็นไรเพราะว่าผ่านการเผามาแล้วการจะบุบย่อยสลายอะไรไม่มีผล
อืม
นี่ครับทำน้ำมนต์ได้นะครับทุกท่าน ลองหาเช่าเก็บไว้ดูทำน้ำมนต์ดื่มอาบกินเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะคนที่สักยันต์ไปแล้วบางทีอักขระเลขยันต์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็ขอพึ่งบารมีหลวงปู่ย้อยผมเชื่อได้ว่า พุทธคุณของท่านที่ท่านได้สั่งสมมาฌานบารมีของท่านเกี่ยวกับเรื่องเลขยันต์เนี่ยจะคุ้มครองตัวท่าน อาบน้ำมนต์เองได้ที่บ้านครับไม่ต้องไปถึงหาครูบาอาจารย์ตามวงตามวัดนิมนต์หลวงปู่ย้อยนะครับขอให้จิตท่านมั่นแน่วแน่นึกถึงหลวงปู่ย้อยแล้วกันแช่เลยครับแล้วก็หยดเทียน
อืม เอาพระรุ่นเนี้ยแช่ได้เลย
แช่ได้เลยครับไม่ต้องหยดเทียนก็ได้ครับแช่ไว้ในขัน
แล้วดีตรงที่ว่าพระเนื้อดินเนี่ย อนุภาพอนูของน้ำเนี่ยมันซึมในพระ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะก็จะ ดึงพุทธคุณออกมา
ใช่ครับ
ได้เลย
ยิ่งถ้าเกิดแช่หลายๆครั้งอย่างพระจะแข็งจะแก่ง
อืม
ไม่บางคนบอกเอ้ยแช่แล้วจะป่วยยุ่ยไม่จริง พระดินยิ่งเผามาแล้วเนี่ยยิ่งแช่อะไรยิ่งแข็งแกร่ง
อื
เนี่ยครับเนี่ยอาบน้ำมนต์เองที่บ้านได้อาราธนานดินห้อยนะ แช่น้ำมนต์อาบดีครับ ยิงคนศักดิ์เสกเลขยัน
ของดีราคาถูก
โอ้ของที่ราคาถูกด้วยก็ ควรที่จะเก็บครับเก็บหลายๆองค์ <laughs> หรือถ้าเกิดไปเลี่ยมนะครับผมแนะนำเลี่ยมเป็นเปิดหน้าเปิดหลังเอาไว้แช่น้ำมนต์
<laughs> อื ม
จะทำให้เวลาเราเอามาใช้เนี่ยจะง่ายเพราะว่าตอนนี้คือบางคนว่าเอ้ยอาบน้ำมนต์ต้องไปหาหลวงพ่อ เดี๋ยวนี้การเดินทางก็ลำบากแล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วย ผมว่าทำน้ำมนต์อาบเองที่บ้านไม่ได้ว่าอวดอุตริว่าตัวเราเก่งอะไร
อืม ครับ
ขอให้คุณมั่นใจว่าหลวงปู่ย้อยศักดิ์สิทธิ์จริงเท่านั้นแหละครับทำสามารถอาราธนาทำน้ำมนต์ได้
ครับ ครับ
อาบคนในบ้านดื่มกินก็ได้เป็นสิริมงคล ถ้าว่าได้น้ำมนต์จากหลวงปู่ย้อย
สุด ครับสุดท้ายเนี่ย อาจารย์ทองคิดว่าหลวงปู่ย้อยเนี่ย เป็นพระ ระดับไหนของพระอริยะหรือมีความคิดอะไรยังไงเกี่ยวกับท่าน
คือ พระอริยสงฆ์ที่เรามักจะพบเห็นในปัจจุบันคือจะมีทั้งที่ปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ
อย่างเช่น หลวงปู่มั่นพุทธตถเถระท่านก็จะเจริญกรรมฐานวิปัสสนาอย่างไปทางเส้นนั้นอย่างเดียวแต่อันนี้ทั้งเรื่องไสยเวทพุทธาคม
ครับ ครับ
หลวงปู่ย้อยท่านก็ไม่ทิ้ง
ครับ
คือ มันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งโดยการใช้อักขระเลขยันต์เป็นกุศโลบาย
อื ม
ดึงจิตให้แน่วแน่เกิดความมั่นคง
อืม
ยิ่งท่านลงมาเป็นหมื่นเป็นแสนดอก
ครับ
ท่านก็เท่ากับว่าท่านนั่งสมาธิมาเป็นหมื่นเป็นแสนชั่วโมง
ครับ
เพราะว่าสมาธิมันจะหลีกหนีจากจุดนั้นไม่ได้เท่ากับว่าพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่จะเก่งทั้งเรื่อง พุทธาคมก็ดีไสยเวทก็ดีปฏิบัติกรรมฐานก็ดี
ครับ
ศีลาจรวัตรก็ดี ผมว่าหายากแล้ว
อื
คือส่วนมากจะเอกอุไปทางด้านใดด้านหนึ่ง
ม อืม
อันนี้ท่านเป็นทั้งเลขยันต์ด้วย วิปัสสนากรรมฐานท่านก็ทำแล้วก็เลิกยันต์ท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร
แถมมีพลังจิตแล้วเนาะ
พลังจิตสูงแน่นอน
เสกพันแก้วแตก
โอ้โห ผมฟังในคลิปไปต่อคนในอยู่ในเหตุการณ์ยังมีชีวิตอยู่ด้วย
<laughs> ยังมีฮะ
เล่าให้ฟังกับตายังโอ้โหระเบิดพานแก้วระเบิดขึ้นมา เฮ้ยผมท่านพลังจิตเสียสูงจริง
อืม
พระหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อโตยังยอมรับเลยครับ
สุดท้ายนี้ อาจารย์ทองอยากจะฝากอะไรกับศิษย์หลวงพ่อย้อยบ้างว่าองค์นี้เป็นยังไง
สุดท้ายนี่ก็คืออยากจะฝากพี่ๆทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การสะสมตะกรุดก็ดีพระเครื่องก็ดีเครื่องรางของขลังก็ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ย้อยนะครับยิ่งเฉพาะเนื้อดินเนี่ย นะครับถ้ายิ่งราคาถูกยิ่งขอให้รีบเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าต่อไปเนี่ยจะหายากแล้วก็อีกอย่าง เป็นวัตถุมงคลที่คนมองข้ามกัน นะครับพระเครื่องของหลวงปู่ย้อยเก็บได้ทุกรุ่นนะครับแล้วแต่ความศรัทธานะครับแต่อันนี้ผมแนะนำแล้วนะครับแช่น้ำมนต์อาบกินได้เสริมสิริมงคลเสริมบารมีนางพญาผู้หญิงห้อยก็ได้ผู้ชายห้อยได้นะ
และนี้ สร้างตั้งแต่ท่าน มีชีวิตอยู่แล้วก็ก่อนท่านเสีย2 ปี
โอ้
ถือว่าสุดละเพราะว่าคนที่แข็งแรงสุด
โอ้ ใช่ครับเนี่ย
ก็เหมือนคนใกล้เกษียณน่ะ
อ๋อทิ้งมาเริ่มทิ้งทวนนะครับดึงพลังมาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นจะ มีพลังมากสุดแล้วสะสมบารมีมากสุดแล้ว
ผมบอกได้เลยครับพระเครื่องอยุธยาพระกุที่เป็นพวกจำพวกเนื้อดินเนี่ยที่มีประสบการณ์ก็เกิดจากพระเนื้อดินเนี่ยแหละ
อื
แต่พระเนื้อดินอย่าคนอย่ามองข้ามเพราะว่าหนึ่งนะครับมีธาตุดินก็คือพระแม่ธรณีดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ครบถ้วนแล้วหลวงปู่ย้อยท่านชำนาญธาตุอยู่แล้วนะครับท่านประจุพลังงานก็เหมือนง่ายอันนี้คือแม่เหล็กท่านถ่ายพลังงานลงไปแม่เหล็กยังไงก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้วแบตเตอรี่ก็เต็มเปี่ยมแล้วนะครับไม่ต้องไปมองถึงเหรียญโลหะอย่างอื่นก็คือ
ม อืม
อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่อันเนี้ยเนื้อดินเป็นพระที่คนที่เกิดทุกเดือนทุกปีหรือทุกจตุราศีทุกอะไรเงี้ยพอแล้วเป็นโฉลกเรียกพระโฉลกพระที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดทุกวัน ห้อยได้โดยไม่ต้องเลือกวันว่ามันเป็นวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าผมให้น้อยคนมันห้อยมาเกิดคนละวันกับผมมาเกิดปีขายวันอังคาร
อืม
ก็ห้อยแล้วเอ้ยพี่ดีห้อยแล้วดี
อื
เขาก็เลยศรัทธาพระเนื้อดิน
ม อืมเพิ่งได้ความรู้วันนี้
ครับและใช้น้ำมนต์ได้ครับเนี่ยอย่าลืมนะครับเอาไปทำน้ำมนต์แช่ได้
<laughs> อืม
ถ้าหาซื้อเช่าเก็บสะสมไว้ได้เลยครับตอนนี้ ผมเลยว่าเนื้อดินหลวงปู่ท่านได้ทำ เก็บไว้ได้เลยพุทธคุณเกิน
อืม
คุ้มค่าแน่นอน
ยังไงขอบคุณอาจารย์ทองมากนะครับท่านที่ปรึกษาชมรมศิษย์หลวงพ่อย้อย
ครับครับผม ครับผมว่าครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับผมครับ